สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับวันนี้ก็จะเป็นเทปที่สองนะครับที่จับตาความเคลื่อนไหวของทางการเมืองไทยนะครับหลังจากอดีตนายกอุ๊งอิ๊งนะครับถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้พ้นตำแหน่งนะครับแล้วตอนนี้ขั้วของการเมืองนะครับของเดิมที่จะเป็นพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็ภูมิใจไทยแล้วก็หลังจากคลิปเสียง นายกอุ๊งอิ๊งนะครับอดีตนายกอุ๊งอิ๊งออกมาก็ภูมิใจไทยก็แยกตัวออกมานะครับแล้วก็พอหลังจาก โดนสั่งให้พ้นตำแหน่งตอนนี้ พรรคที่เนื้อหอมที่สุดนะครับก็คือพรรคประชาชน พรรคประชาชนที่โผล่มาตรงกลางนะครับซึ่งตอนนี้ ทั้งเพื่อไทยแล้วก็ทั้งภูมิใจไทยก็อยากได้เสียงของพรรคประชาชนเพื่อจัดตั้งรัฐบาลนะครับคราวนี้มันก็จะมีทางคุณเท้งนะครับหัวหน้าพรรคของทางพรรคประชาชนนะครับมีการยื่นข้อเสนอ สามข้อนะครับข้อแรกก็คือรัฐบาลรัฐบาลต้องยุบสภาภายในสี่เดือนนะครับเพื่อจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ สอง ครม.ชุดใหม่นะครับต้องจัดให้มีการทำประชามติ เพื่อนำไปสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับโดย สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญต้องมาจากการเลือกตั้งนะครับ สาม พรรคประชาชนจะไม่ร่วมรัฐบาลและไม่มีสมาชิกพรรคไปเป็นรัฐมนตรีและพร้อมทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลนะครับซึ่ง ก็เหมือนเป็นการแสดงจุดยืนของพรรค ประชาชนนะครับเพราะปกติเวลาแบบมันจะมีการร่วมรัฐบาลมันจะมีเรื่องของโควต้ารัฐมนตรีตำแหน่งต่างๆกระทรวงกระทรวงต่างๆนะครับแต่ของ พรรคประชาชนก็จะมีจุดยืนอันนี้ที่เป็นการยื่นข้อเสนอให้กับทาง ทั้งสองพรรคนะครับวันนี้แขกรับเชิญก็จะเป็นคุณ เพชรกรุณพลนะครับก็เป็นสสของพรรคประชาชนนะครับก็มาอธิบาย เหมือนกับมันมีจริงๆมันมีเกี่ยวเนื่องตั้งแต่เมื่อวานนะครับเรื่องของการโหวต ภายในภายสมาชิกในพรรครวมถึงสสนะครับก็คือจะมีโหวตอยู่ มีเห็นด้วยกับเฉยๆและเห็นด้วยเนี่ยก็เห็นด้วยว่าจะเลือกพรรคเพื่อไทยหรือจะเลือกพรรค ภูมิใจไทยนะครับก็มันจะมีการเหมือนกับโหวตเพื่อ นำผลโหวตเนี่ยแล้วก็ตัวกรรมการพรรคเนี่ยจะนำไปพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งว่า ว่า มันมีผลดีผลเสียยังไงแล้วก็จะดำเนินจะเดินหน้าไปทางไหนกันนะครับนี่คือแล้วก็ตอนนี้มันยังเป็นความลับอยู่ว่าผลการโหวตมันเป็นยังไงนะครับเพราะว่าจริงๆมันมีการเรียกประชุมด่วนแต่ปรากฏว่ามันตรงกับ วันจันทร์นะครับก็คือเมื่อวานแล้วคราวนี้ด้วยความที่วันจันทร์เป็นวันที่ตัวสสต้องลงพื้นที่ก็เลยเหมือนมากันไม่ครบมากันไม่ทันนะครับเพราะมันแบบเร่งด่วนมากประมาณนั้นก็ ของทางแล้วก็วันนี้อีกแขกรับเชิญอีก ท่านหนึ่งนะครับก็คือคุณสาธิตวงศ์หนองเตย ก็มามองในแง่ว่า มาให้เหมือนให้ความคิดเห็นของส่วนตัวนะครับประมาณว่าเอ่อสิ่งที่ พรรคประชาชนทำตอนนี้มันไม่ได้มอง ในในความคิดของคุณสาธิตนะครับว่าไม่ได้มองถึงปัญหาหลักของชาติซึ่งปัญหาหลักของชาติตอนนี้คือความไม่สงบทาง ชายแดนไทยกัมพูชานะครับก็คือมุ่งแต่เรื่องจะตั้งรัฐบาลใหม่เรื่องจะแบบ เอ่อแก้รัฐธรรมนูญนะครับซึ่งทางคุณเพชรก็อธิบายว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ของรัฐบาลชุดนี้นะครับเราจะเห็นถึงการที่แบบ เห็นถึงปัญหาเห็นถึงการเอื้อประโยชน์ของ ของตัวเหมือนตัว พรรคแต่ละพรรคนะครับที่แบบทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองจนแบบทำให้ประชาชนเบื่อหน่ายดังนั้น ต้นตอของปัญหามันคือการแก้รัฐธรรมนูญเพราะว่าโอเคเข้าใจว่า ปัญหาชายแดนกัมพูชาเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ก็คือมันก็เป็นเรื่องใหญ่จริงแต่มันยังมีปัญหาเรื่องแบบพืชผลทางการเกษตรเรื่องโหสารพัดมากมายที่แบบ ที่มันยังไม่ได้รับการแก้ไขแล้วมันถูกเพิกเฉยมาดังนั้น ก็ทางพรรคประชาชนก็เลยมองว่า อ่า เลยเป็นที่มาของการยื่นข้อเสนอนี้เพราะว่า ถ้ามันยังวนลูปอยู่ในการเมืองเดิมๆปัญหามันก็ไม่ได้รับการแก้ไขแล้วก็ทำให้ประชาชนเบื่อหน่ายนะครับคือประเด็นของที่มาแล้วก็สิ่งที่ทางพรรคประชาชนอยากเห็นมันมีการพูดตั้งแต่เมื่อวานนะครับคือโอเค อ่าตอนนี้ของทางพรรคเพื่อไทยจะมีทางคุณชัยเกษมนะครับซึ่งมันก็มีการพูดในรายการว่า อ่าคุณชัยเกษมเนี่ยเคยเป็นเหมือนอดีตแคนดิเดตก่อนคุณเศรษฐาด้วยซ้ำไปแต่ปรากฏว่าก็ไม่ได้รับเลือกขึ้นมาเพราะปัญหาสุขภาพนะครับแล้วก็ พี่หนุ่มแกก็พูดถึงเรื่องของพี่สรยุทธ์ที่มีการ โฟนอินสัมภาษณ์นะครับซึ่งทางคุณชัยเกษมก่อนหน้านี้คุณภูมิธรรมบอกว่ามันมีการพูดคุยตกลงแล้วในกรรมการพรรคแต่ปรากฏพอ ทางพี่สรยุทธ์คุยกับคุณชัยเกษมคุณชัยเกษมบอกไม่เห็นมีใครติดต่อมามันก็แบบ เหมือนกับ อ้าวพรรคเดียวกันไม่ได้คุยกันหรอหรือมันมี อิชชูมันมีประเด็นอะไรที่มันซ่อนอยู่ในนั้นหรือเปล่าโดยคุณชัยเกษมบอกว่า อาจจะไม่ใช่ผมก็ได้อาจจะมีพระเอกขี่ม้าขาวคนอื่นขึ้นมาก็ได้นะครับก็เหมือน อาจจะเป็นมีนัยยะหรืออาจจะไม่มีนัยยะอะไรก็ได้นะครับส่วนอีกฝั่งนึงคือคุณอนุทินของทางพรรคภูมิใจไทย ก็ ทางพรรค ส้มนะครับก็คือถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ทั้งสองท่านเนี่ยมาดีเบตกันแล้วคุยกันเรื่อง ไทม์ไลน์ในการแก้ปัญหา ที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่เพราะจริงๆถ้ารัฐบาลยังคงอยู่ก็ยังมีเวลาอีกประมาณเป็นเป็นปีกว่าๆนะครับที่ก่อนจะถึงครบวาระสี่ปีก็อยากให้มาดีเบตกันจะได้แบบเหมือนเป็นทางเลือกให้ ให้ ทั้งประชาชนและคนทั้งประเทศแบบว่า มีสิทธิ์ตัดสินใจนะครับประมาณนั้นแต่ก็บอกว่า ด้วยกรอบไทม์ไลน์ มันไม่อาจจะเป็นไปไม่ได้นะครับประมาณนั้นแล้วก็ เอ่อ มันก็จะมีหลายมุมมองว่าอ่า ส้มส้มเป็นเป็นตัวแปรใช่ไหมครับก็ถ้าจะเข้ากับเพื่อไทยหรือจะเข้ากับภูมิใจซึ่งสองพรรคก็เคย มีการแบบเหมือน หักหลังกันมาก่อนอะไรเงี้ยเคยสร้างแผล ตอนที่แบบจับมือกันแรกๆแล้วอยู่ดีก็แบบเปลี่ยนข้างไปเปลี่ยนข้างมาซึ่งทาง ทางพรรคส้มเขาก็มีจุดยืนนะครับว่าก็ก็แล้วแต่ว่าว่า ว่าใช้คำว่า ข้อเสนอที่เขามีเนี่ยมันก็ต้องเราก็ต้องดูว่าทั้งสองฝ่ายใครจะรับหรือถ้าจะไม่รับก็ไม่เป็นไรเขาก็เป็นฝ่ายค้านต่อไปได้เพราะว่าถึงรับเขาก็ มีจุดยืนว่าเขาจะไม่ได้แบบ รับมาเป็น ไม่ได้จะไม่ได้ต้องการตำแหน่งรัฐมนตรีใดๆใดๆนะครับก็ตอนนี้มันก็เลยต้องรอดู เขาบอกภายในวันที่ห้าเนี่ยครับมันจะมันจะเห็นความชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าทิศทางการเมืองของประเทศไทยจะเป็นไปในทางไหนนะครับก็ ก็ชาวบ้านอย่างเราก็ ก็อยากเห็น อยากเห็นอะไรที่มันดีขึ้นแล้วกันนะครับก็หวังว่ามันคงจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงที่มันดีขึ้นกับประเทศของเรานะครับก็ของวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เจอกันคลิปหน้าครับ